สงสัยต้องมีวิสกี้ขาวด้วย อ่ะกลุ่มหนึ่งก่อนเลย เปิดแล้วเปิดแล้วไม้เปิดแล้วเอาเลย
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องที่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก
อีกหน่อยด้วยอีกหน่อยด้วยพอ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  แม่กำลังเพิ่มเลยแค่นี้เองเหรอ เอาส่งให้เพื่อนกลุ่มสี่
ผู้ชายคนนี้ อยากเป็นคนดีของเธอ บอกย้ำในใจเสมอ จะดูแลเธอให้ดีที่สุด
โอ้ไม่เอาอีกหน่อยอ่ะ ขออีกหน่อยด้วย นี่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  ต้องฟังรุ่นนี้ต้องฟังรุ่นนี้ ไม่มีใครมีเสียงเพราะเท่าเขาอีกแล้วเขาเพราะที่สุดไม่ไม่มีใครเพราะเท่าเขาอีกแล้วต้องคนนี้คนเดียวเท่านั้น
อย่าลืมเนื้อเด้อ
นะอ่า โอเค ออกคนแรกด้วยอ่ะ เอาดิมาแล้วอ่ะสู้เพื่อชาติ
วันใด ปิกมาอายอย่าลืมเนอ ซื้อยีนไว้รอแหลงเลอฝากน้องบ้าน
โอเคเยี่ยมมากครับอ่าปรบมือ